สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยว วันนี้มาที่ สนามตีไก่ปอพัฒนานะคะอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นเวร ไม่ใช่เวรเป็น ครบรอบ ครบรอบที่จะต้องมาขายของนะคะเขาคือสองสองเดือนจะมาขายครั้งหนึ่งค่ะ ของที่ว่าก็คือข้าวราดแกงนะคะก๋วยเตี๋ยว น้ำเครื่องดื่มอะไรทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเข้ามาในบริเวณนี้แล้วเขาจะไม่ให้เจ้าอื่นเข้ามาขายเลยนะคะ เราจะขายกันหมุนเวียนกันเฉพาะในกลุ่มของพวกเราค่ะ ก็จะมีน้องๆมาช่วยขายนะ
รถกำลังมานะคะ ตอนนี้รถกำลังมา นี้รถกำลังมานะคะ ยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ ขนาดยังไม่เยอะนะเนี่ย ขนาดยังไม่เยอะนะเนี่ย โอ้ โหจอดไปติดถนนแล้วนู้น ขนาดยังไม่เยอะนะเนี่ย โอ้ ลานจอดรถกว้าง ลานจอดรถกว้าง ยังบรรจุได้อีกเยอะนะคะ ยังมาไม่หมด เพิ่งจะเช้า แถวนี้ยังว่างอยู่ ยังรอรับได้อีกเยอะ ยังรอรับได้อีกเยอะนะ นี่ไง รถสาวหนองบัวแดง รถสาวหนองบัวแดงหนึ่งเจ็ดหกแปด สาวหนองบัวแดง ยังเช้าอยู่นะคะ รออีกสักแป๊บ อาหารก็จะได้ขายดีกว่านี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อไปให้ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวมาขายของนะคะวันนี้
ลบ
ลาบ
ลบสองสามสี่ครับ มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าครับเมื่อสักครู่นะ
ผัดไก่
ตอนนี้ทางไฟฟ้าเขาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว
ผัดมะเขือ ถั่วงอก ต้มพะโล้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู อ้าว อ้าวสาว สาวขายก๋วยเตี๋ยวสวย กำลังจัดของอยู่นะคะ
โลสองทดสอบ
กำลังจัดของอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล test test ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
อ่านี่สาวพาว สาวพาวสาวพาวอ้าวมันยังมีคนมาซื้อไปขายผู้ใดเนาะ อ่านี่หนุ่มท่านหนุ่มท่าน ท่านล้างถ้วย
ครับตอนนี้ก็เวลาสิบโมงแล้วนะครับสิบโมง
ครอบครัว ครอบครัวช่วยกัน
ซุ้มไหนค่ายไหนที่นำไก่มาชนสองยกนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนไก่สองยกก่อนนะครับ
อันนี้ อันนี้จานปุ้ม เจ้าของฟาร์มไก่ ไก่ตี
โล test test
วันนี้มาขายน้ำ
โลที่สองสามสี่
ขายน้ำให้ลูกชายกับหลานมาขายช่วย
โลที่สองสามสี่ทดสอบ
อันนี้ก็เป็นยายฉา น้า
โลที่สองสามสี่
น้ามาขายของช่วย
โลที่สองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ธุรกิจครอบครัว สองเดือนต่อหนึ่งครั้ง
ครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนไก่สองยกนะครับ เรายังทำเหมือนเดิมนะครับไก่สองยกข้าง
ยายฉาทำอาหา
ข้างละห้าสิบบาท
ร
เรียนเชิญเลยครับสังเวียนที่หนึ่งนะครับ
สองครั้งต่อหนึ่ง สองเดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ
เปลี่ยนไก่สังเวียนที่หนึ่งครับไก่สองยก
มาที่
กรรมการเราช่วยดูนะครับ
สนามตีไก่ของจังหวัดชัยภูมินะคะ
นะสิบทางวัดช่วยเปลี่ยนไก่สองยกนะครับ
ตอนนี้ก็มีคนเอาไก่ตีมาเต็มแล้วนะคะ แต่เรายังไปดูไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่
ดูรอบบริเวณก่อนนะคะ
โลเทส หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ หนึ่งสอง
รถจอดเยอะละ ของกิน
เดี๋ยวเบอร์สองสามสี่ครับเรียนเชิญนะครับ ไก่สองยกนะครับ ไก่สองยก เปรียบในตู้ปล่อยหางทันทีนะไก่สองยก อาจจะปล่อยสนามแปดเก้าสิบนะครับไก่สองยก ไม่รอครับไม่รอช้านะครับไก่สองยก
อืม เริ่มได้ขาย ข้าวแล้วนะคะ นี่ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เครื่องดื่มผ้าเย็น อ่า ตัวนี้ไหมมีอะไรตัวนี้ โอ้โห ดูนานไม่ได้
โอเคครับเรียนเชิญต่อครับโซนไหนที่เพิ่งมาครับ
<laughs> ดูนานไม่ได้
ไก่สองยกครับนำมาเลยครับเปลี่ยนลำเวียนที่หนึ่งครับไก่สองยกนำไก่ออกมา
เดี๋ยวเขาจะหาว่าโฆษณา อี ไอ